สวัสดีค่ะน้องแพรวา
ค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคแนะนำตัวนิดนึงค่ะหนูจากโรงเรียนอะไรคะลูก
หนูมาจากโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นค่ะเรียนอยู่ห้องป้หกทับแปดค่ะ
โอ เดินทางมาจากขอนแก่นเลยเหรอคะ
ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะวันนี้นะคะอยากจะถามคำถามน้องแพรวาสักสองสามคำถามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าพี่กีตาร์อยากทราบจังเลยว่าน้องแพรวาเนี่ยเอ่อมาเข้าโครงการแบบนี้ได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะลูก
อืมหนูว่าช่วยให้หนูได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถในภาษาอังกฤษได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ เช่นเช่นด้านไหนคะ
โดยที่ โดยที่ช่วยในที่ช่วยในการเออแสดงโดยการทำข้อสอบค่ะ เพื่อวัดวัดคะแนนค่ะวัด skill นะคะ
อืมสุดยอดเลยแล้วน้องแพรวาสามารถสื่อสารช่วยให้แพรวาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าสุดยอดรู้คำศัพท์มากขึ้นไหม
รู้ค่ะ
อ่านะคะสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยลูกแล้ววันนี้มีการเตรียมตัวในการสอบยังไงบ้างคะถึงสามารถคว้ารางวัลมาได้คะ
อืมก็บนอินเทอร์เน็ตนี้หนูจะมีเพื่อนชาวต่างชาติค่ะหนูก็ให้เขาค่ะช่วยติวหนูค่ะช่วยช่วยในการสื่อสารค่ะ หรือหนูก็จะ search ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตค่ะหาข้อมูลในการในการหลัก grammar ไวยากรณ์อะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนี่เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะใช้ Google เป็นด้วยสุดยอดมากเลยแล้วแพรวาคิดว่าโครงการดีๆแบบเนี้ย
ค่ะ
ดีไหมคะหนูได้มีโอกาสเข้ามาร่วมสอบแข่งขัน
หนูว่าหนูว่าดีค่ะหนูว่าดีใจมากเลยค่ะที่มีโครงการนี้ค่ะเพราะว่าช่วยให้แสดงศักยภาพในการพูดการเขียนการอ่านภาษาอังกฤษทั้งหลายค่ะหนูว่าดีมากเลยนะคะที่มีค่ะ
อ่าแล้วถ้าอย่างนั้นถ้าดีอยากให้น้องแพรวาช่วยเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาเข้าร่วมโครงการด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็ ถ้าใครก็ดูคลิปอยู่นะคะก็ ก็หนูว่าก็ควรจะมาสอบนะคะเพราะว่าช่วยให้วัดในได้ว่าเราเก่งอังกฤษขนาดไหนค่ะจะได้จะได้ เรียนให้มันดีขึ้นนะคะ
โอเคมีอะไรฝากให้เพื่อนๆอีกไหมคะ
เออไม่มีแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะน้องแพรวาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เก่ง